อะไรนะ
นี่เก่ง
ใคร
Happy birthday ครับ
โอ้ ต้องให้พี่เก่ง happy birthday
ให้
ครับ
โอ้
ขอบคุณครับ ขอให้
เป่าเทียนแล้วครับนะ
อ๋อ
ขอเทียนแล้วครับ
เอามาฝากพี่เก่ง
ฝากพี่เก่งด้วยนะครับ
น้องกิ่งน้องก้อย
น้องกิ่งน้องก้อยด้วยนะครับ
พี่เก่ง
ครับ
พี่เก่ง
และ
และ
ปู่ศักดิ์ย่ายุน
ปู่ศักดิ์กับย่ายุนครับ
ครับเอาสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับขอให้น้องก้าวมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับก่อน
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
คัรับไป
บ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่ก้าว
13ครับ
13ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ก้าวออกกำลังกาย
ออกกำลังกายจะได้สูงตัวยาวเหมือนพี่เก่งและสูงเหมือนพี่เก่ง
ใช่ ใช่ครับ
ครับ อ่ะ โอเค เปิดดูดิ